เอ้า ขึ้นไปทำอะไรเนี่ย เอ้า หนูขึ้นไปทำอะไร ลงมามา ลงมาเลย โอ้โห ลงยังไงล่ะทีนี้ ขึ้นยังไง
ขึ้นได้ลงไม่ได้อะ
เออ ขึ้นได้ลงไม่ได้ ลงมามา อานาอุ้มมา เดี๋ยว แมว แมว มาเร็ว มีเงินมาเร็ว ลงมาเร็ว แมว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  มาสิ มา ค่อยๆลงมา นี่นี่ มาเร็ว ลงไง อ้าว อีมี่ช่วยน้องแล้ว อีมี่ขึ้นไปนู่นน่ะ มีเงิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีเงินค่อยๆลงเร็ว เร็วเร็ว แล้วหนูขึ้นไปยังไง เร็วเร็วเร็ว อันนี้มา นี่มา มา เนี่ย เหยียบนี่ เออ เหยียบนี่แล้ว เร็ว มาเร็ว เร็ว มา นี่มา แมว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  เอา ขึ้นไปช่วยไง โอ้โห เอา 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 โอ้โห เลี้ยงแมวกูได้ลิง โอ้ย นี่ก็ใช่ย่อยเนี่ย <laughs> โอ้โห ตาย อ๋อ ทำให้ดูเหรอว่าลงอย่างนี้เหรอ อ่ะ มีเงิน มีมี่สอนแล้วว่าลงอย่างนี้ เออ นี่ ใช่ใช่ เออ ค่อยๆลงมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทางนี้ อีกทางหนึ่ง เออ ทางนี้ ทางนี้ อ่ะ เออ ลงทางนี้ มีเงิน มีเงินทางนี้แล้ว แมวแมว ทางนี้ เออ มา มาทางนี้ลูก แมวแมว ทางนี้แล้ว เออ แมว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  มา อ่ะ เออ อุ้ย ค่อยๆลง ค่อยๆลง เออ เก่งจังเลย โอ้โห วีรกรรม ไป เข้าบ้านเร็ว มา เร็ว แมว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  แมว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  เออ โอ้โห มา เร็ว แมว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  มา